อี แต่เรามีโพยค่ะ
รับเรื่อง
คนนี้ญาติพี่นะเนี่ย
ตื้อ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่โบโบกวนจีนนะคะ
เตรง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 ทำเพื่ออะไร
ไม่รู้ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูชื่อของไอดอลกัน ก็คือใน K-POP เนี่ยก็จะมีไอดอลที่มาจากจีน ไต้หวัน มาเก๊าฮ่องกงอะไรอย่างงี้มากมายใช่ปะแล้วก็ที่เกาหลีเขาก็จะมีวิธีเรียกชื่อในรูปแบบแบบสำเนียงเกาหลีหรืออะไรอย่างงี้
อืม
แต่ว่าอยากรู้ว่าชื่อของเขาจริงๆในภาษาจีนอะออกเสียงยังไง
ใช่เราจะได้เรียกชื่อแฟนเราถูกเนาะ
ใช่ โอ้ คนที่หนึ่งเป็นวงที่พี่โบชื่นชอบมากๆ ก็คือ Twice นั่นเอง
พี่นึกว่า SES แก่มาก
จือวีนั่นเอง ภาษาเกาหลีก็อ่านคล้ายๆไทยก็คือจือวีจือวี
คนไทยพูดว่าอะไรนะจื่อวีใช่ไหม
ใช่ แต่ที่จริงแล้วถ้าออกเสียงแบบ
เขาชื่อโจจื่อหยูโจคือนามสกุลเขาเนาะโจโจอ่ะเหมือนเจโชอ่ะเขาก็ชื่อเจโจนะโจแล้วก็จื่อหยูหยู
เคยดูคลิปที่น้องเขาว่าสอนวิธีการออกเสียงยูอ่ะเขาสอนเก่งมากเลยพอทำตามแล้วออกเสียงได้
อ่า
입술은 우고 그리고 발음은 이라고 생각해야 돼. 유, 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 유.
ให้อีก่อนทำเสียงอีแล้วก็ทำปากเป็นวงกลมทีหลัง
ได้ไหมลืม อี อี
อี
ยู
อือ
ยูน้องจือวีสอนมาดี
เออ
<laughs> ต่อไปมาดูใน nct dream บ้างนะคะ คนแรกเลยก็คือน้องเหลินจินเหลินจินถ้าเป็นคนเกาหลีก็จะเรียกว่าหลอนจินหลอนจิน แต่ว่าที่จริงแล้วหลายคนก็จะเรียกน้องว่าอินจุนใช่ไหมทั้งคนเกาหลีแล้วก็คนไทยด้วย เพราะว่ามันสามารถถอดชื่อมาจากตัวจีนให้มาเป็นเกาหลีได้ ก็จะกลายเป็นฮวังอินจุน
ชื่อที่ทุกคนเรียกเขาในวงการอ่ะมันเป็นการถอดเสียงแต่ถ้าจะเอาตามตัวหนังสือแล้วมาเทียบกับเป็นเกาหลี
ใช่จะกลายเป็นอินจุน
คือ เขาคือหวงเหรินจุนหวงเหรินจุน
มีอีกคนหนึ่งเฉินเลอร์ใช่ไหมคะภาษาเกาหลีก็จะออกเสียงว่าชอนหล่อชอนหล่อภาษาเกาหลีเวลาเสียงนอหนูกับรีเอยตัวลอลิงรอเรืออะไรเงี้ย
อ่า
มาเจอกันอ่ะมันจะกลายเป็นลอลิงทั้งหมด
อ๋อ
มันจะกลายเป็นชอนหล่อเฉินเลอร์คือคนไทยเรียก
อ๋อคนไทยเรียกคนไทยออกเสียงดีนะถูกต้องเลยจงเฉินละจงเฉินละคนไทยออกเหมือนมาก
ต่อไปวง
เนี่ยเหรอ
ก็คือน้องหนิงหนิงนั่นเองนะคะหนิงหนิงเกาหลีก็เสียงเหมือนเลยหนิงหนิง
ก็คือเอาแซ่เขามาตั้งชื่อนั่นเองค่ะเขาชื่อว่าหนิงอี้จัวหนิงอี้จัวหนิงก็คือนามสกุลอี้จัวเป็นชื่อเขาแล้วก็กลายเป็นหนิงหนิง
คนต่อไปสุดสวยของเรา
พี่เหรอโบโบ <laughs> พี่ไม่ได้เดบิวต์เลย
พี่ถิงนะคะจาก Kep1er นั่นเองเสี่ยวถิงคนเกาหลีก็จะเรียกว่าชาวถิงชาวถิง
ภาษาจีนคือเอาแซ่เขาก่อนไหมแซ่เขาก็คือเฉินไงมันออกว่าเฉินแล้วก็ชื่อเฉียวถิงแต่ถ้าพูดติดกันมันก็ต้องมีการเปลี่ยนเสียงก็เลยเป็นเฉินเฉียวถิงอ่ะเฉินเฉียวถิง เพราะว่าเสียงสามติดกันต้องข้างหน้าเปลี่ยนเป็นเสียงสองกับสาม
ตื้ ต่อไปคือวง Idol G Idol ก็จะมี2คนนะคะ คนแรกก็คืออูกี อูกีภาษาเกาหลีคืออูกี
อันนี้ฟังไม่ออกเลยว่าภาษาจีนจะคืออะไรแต่เรามีโพยค่ะ
อ้าว
<laughs> ชื่อจีนคือซ่งหยู่ฉีซ่งนามสกุลแล้วก็หยู่ฉี
เนี่ยอย่างชื่ออูกีอ่ะคือถอดมาเพราะว่าอูอ่ะแปลว่าฝนเพราะว่าอันนี้ก็แปลว่าฝนใช่ไหม
ใช่แปลว่าฝน
เราจะได้ยินคำศัพท์หลายๆตัวในภาษาเกาหลีที่เกี่ยวกับฝนแล้วมีคำว่าอูอย่างเช่นคำว่าล่มคืออูซันอูซันแปลว่าล่ม
ภาษาจีนคือหยูสัน
เออ
ว้ายตื่นเต้น
อูอะไรอีกอะ ประมาณนั้นแหละ
อูรังอูตัง
เธอดูมีความสุขที่ได้มาปล่อยมุกนะ
ใช่ฉันชอบ
<laughs> แล้วกีแปลว่าอะไร
ความคิด หยูฉีฉีตัวนี้น่าจะหมายถึงหยกหยกงามเป็นชื่อหยกชนิดหนึ่ง
อ๋อ เหมือนน้องเขาเคยพูด
ก็ถ้าเขาเป็นเด็กไทยก็จะชื่อว่าน้องหยกไม่เพราะว่าภาษาจีนเวลาตั้งชื่อใช่ไหมผู้หญิงก็จะชอบมีคำว่าฝนอย่างเช่นเลนนี่หยางอะหยางเฉินหลินอ๋อไม่มีคำว่าฝนในนั้น แต่ว่ามันมีคำว่าหลินแปลว่าเปียกน้ำอ่ะมันเป็นคำที่แบบฟังแล้วสวยอ่ะ
มา อีกคนหนึ่งก็คือน้องชูนะคะน้องชูก็คือชูหวาชูหวา
เออแต่ว่าช่วงนี้ชอบอ่ะชอบดูเขาอ่ะเขาตอบอะไรมันดูแบบตรงดีอ่ะ
สาวสตรอง
เออเขาคือเย่ชูขวาคือชื่ออย่างฟังแล้วฟังออกเลยว่าเป็นคนไต้หวันเขาเป็นคนไต้หวันใช่ไหม
อ๋อใช่
จะเป็นการรวมคำว่าหวาคำว่าชูเป็นเสียงอย่างเงี้ย
ถ้าเรียนก็จะพอเก็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันอาจจะเหมือนชื่อเพื่อนเราแบบเจอเออมันก็เดาได้อ่ะ
แบบที่เจอมาเยอะ ต่อไปเป็น Seventeen บ้าง Seventeen ก็มีจุนจุนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชื่อในวงการภาษาเกาหลีก็เรียกว่าจุนเฉยๆเลยแต่ว่าแฟนคลับเกาหลีเขาก็จะชอบเรียกแบบถอดมาเรียกว่ามุนชูนุย มุนชูนุยฮุยฮุย
ฮวี ฮวี
คือจริงมันคือมุนจุนฮุยใช่ไหมแต่เวลาออกเสียงมันต้องเป็นมุนชูนุย
อืม เหมือนเอาตัวสะกดข้างตัวข้างหน้าไปติดข้างหลังเหรอ
ใช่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 เก่งมาก
เคยได้ยินแบบว่ามันเหมือนต้องย้ายขึ้นไปข้างบนแทนเขาก็คือชื่อจีนว่าเหวินจุนฮุยเหวินจุนฮุยจุนเหมือนคนข้างบนน่ะจุนตัวเดียวกันเลยดู
ใช่ใช่ใช่ หรันจิ้น
เออแบบหล่อ smart เท่เก่งกาจเลิศเลยหล่อ smart เท่เก่งกาจเลิศเลย
แปลว่าอย่างนั้นเหรอ
เออ
หรอ
คือภาษาจีนตัวเดียวเนี่ยแปลได้ประมาณ1 ล้านคำแปล เวลาในชื่อจีนน่ะมันจะเป็นคำมงคลเนี่ย
อีกคนนึงก็คือ The8 นะคะที่จริงแล้วถ้าเป็นชื่อในวงการเกาหลีเขาก็จะเรียกว่า TA เป็น The8 แบบเวอร์ชัน Konglish หรือว่าชื่อที่แฟนคลับเรียกก็จะเรียกว่าช่อมยองโฮช่อมยองโฮก็คือถอดมาจากชื่อจีนเขาก็คือชื่อว่า
อ๋อ 许明浩许明浩
แฟนคลับคนไทยบางทีก็จะเรียกว่าหมิงฮาวงต่อไปเป็นวงน้องใหม่ Zero Base One คนแรกภาษาเกาหลีจะอ่านว่าชังฮาวชังฮาว
ภาษาจีนคือ张浩张浩
เสียงจอจานภาษาจีนออกเสียงยากมากเลยอะ
มันมีสามจอจานมันคืองอลิ้นเข้าไปแตะตรงปุ่มเหงือกไง
จางฮาว จางฮาว
เออจัง
คือรู้สึกว่าแบบสมมติเราจะเรียกเพื่อนเราต้องใช้ความพยายาม เราจะไม่สามารถนอนแล้วแบบเรียกได้แล้วก็ตั้งสิจางฮาว
อ้าวสวัสดีจ้าฮ่าวอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะอยู่ดีแบบจางฮาวแบบไม่มีแรงแม่จางฮาว
ที่จริงมันก็มีคนที่พูดไม่ได้นะอย่างเช่นชาวไต้หวันเงี้ยเขาก็ไม่งอลิ้นแต่เขาเห็นอย่างเงี้ยเขาพูดว่าซังฮ่าว
แต่ก็คือเข้าใจเหมือนกัน
เข้าใจมีหลายสำเนียงแต่สำเนียง standard ต้องพูดว่าจัง
รับเรื่อง
รับเรื่องหน่อย
อีกคนหนึ่งในวงใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คือริกกี้
มาร์ติน
ริกกี้มาร์ติน
อุนโดส
พี่แก่มากเลยแต่ละมุกอะ
มันก็ต้องมีคนเข้าใจบ้างเหรอวะ
จะมี ไหนน้องริกกี้ชื่อจีนชื่อว่าอะไรคะ
เฉินเฉียนรุ่ยพูดยากทุกคำเลยอ่ะเฉินก็คือนามสกุลแล้วก็เฉียนรุ่ยคือชื่อ
ต่อไปอันนี้เราเคยดูกันไปแล้ว GOT7 นะ
ไม่พูดถึงได้อย่างไร
มาร์ก็ทับศัพท์มาร์คคือ
ชื่อจริงเขาก็คือทุกคนพูดเป็นอ่ะต้วนอีเอินต้วนอีเอิน
อีกคนหนึ่งคนนี้ก็คือครองเมืองไทยแจ็คสันถ้าเกิดว่าออกเสียงแบบคนเกาหลีเรียกจะเรียกว่าแจ็คสันแจ็คสันจะเป็นซึน
ชื่อเขาทุกคนรู้อยู่แล้วเขาก็คือหวังจ้าเอ๋อหวังจ้าเอ๋อ
คนต่อไปพี่บอกว่าออกเสียงเหมือนเลยก็คือน้องอีเหลินนะคะ Everglow ภาษาเกาหลีก็จะออกประมาณว่าอีรอนอีรอน
อืม มา
อีลอนมัสเทสลาทวิตเตอร์
ขอโทษ น้องเขาชื่อจริงก็คือหวังอี้เหรินหวังอี้เหรินออกยากแค่คำว่าเหรินว่ะ
มันเหมือนต้องมียอยักษ์เข้าไปด้วยใช่ไหมเหริน
เออมันเป็นรอเรือบวกยอยักษ์อ่ะ
ใช่ไหม ถ้าเกาหลีก็อีรอน
อิหร่านมาก
อีรอน ต่อไป วงนี้จะพลาดไปไม่ได้ก็คือเววีนะคะเววีก็มีความก้ำกึ่งแบบว่า K C ไปสองฝั่งใช่ปะน้องเขาก็พูดภาษาเกาหลีบ่อยก็มีไปทำงานที่จีนด้วย
เออ
คนแรกคุณน้องคุณก็คุณ
ชื่อจริงก็คือเฉียนคุนนะคะนามสกุลเนี่ยน่าคบหามากคำว่าเฉียนแปลว่าเงินไม่ค่อยเจอใครนามสกุลเฉียนน่ะ
อ๋อ คือแบบ rare
เออน่าจะแร
มีความ rare ต่อไปก็คือวินวินนะคะวินวินก็วินวิน
ต่งซื่อเฉิง
แต่ว่าแฟนคลับบางคนก็จะเรียกว่าต่ง
เขาดูแบบดูเป็นเจ้าของบริษัทไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเจ้าของบริษัทออกเสียงว่าต่งซื่อจาง พี่อ่านแล้วพี่นึกถึงแบบจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
เป็นประธานบริษัทเฮ้ยแต่น้องวินวินลุกได้เว้ย
ใช่ไหม
ลุกได้เลย
เออ
ต่อไปชื่อเนี้ยสำหรับเจเจว่าอ่านยากแต่ว่าถ้าเป็นภาษาเกาหลีชาวจินชาวจิน
อ๋อคนนี้เซียวเต๋อจุนเซียวเต๋อจุน
ต่อไปน้องเฮนเฮนเดอรี่ใช่ไหม
อ่า
ภาษาเกาหลีจะอ่านว่าเฮนดือดือเป็นดือเฮนดรีเฮนดรี
เฮนดรีชื่อจีนของเขาคือหวางกว้านเฮงหวางกว้านเฮงหวางก็นามสกุลกว้านเฮง
กวน กุ
กว้าน
กวานเฮง
เฮงเออ
กวานเฮง
เออ
กวานเฮงแต่ที่จริงเขามีชื่อมาเก๊าด้วยใช่ปะ
เออ ตอนแรกเจถามว่าเขาชื่อหว่องอะไรสักอย่างหว่องอ่ะพอได้ยินคำว่าหว่องปุ๊บก็รู้เลยว่ามันเป็นแซ่ในภาษากวางตุ้ง
อ่า
กวางตุ้งก็คือที่ฮ่องกงมาเก๊าเขาพูด
คนต่อไปน้องหยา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 งก็หยางหยางเลยเหมือนเป๊ะ
ภาษาจีนเขาชื่อหลิวหยางหยาง
หลิวหยางหยาง
คนนี้ญาติพี่นะเนี่ยนามสกุลเดียวกันเลยแซ่เล้านี่
มีญาติกี่คนก่อน
เยอะหมดละหลิวอีเฟยก็ใช่หลิวเต๋อหัวก็ใช่ใคร
คนสุดท้ายอันนี้ น้องเขาชอบพูดชื่อภาษาจีนเขาก็เลยใส่มาด้วยสักหน่อย น้องเต็นคนไทย คนเกาหลีเรียกก็จะเป็นเทนเทน
ชื่อจีนเขาคือเป็นคนแซ่ลิม
หลี่โย่งฉินปะเขาชอบพูดอะ
อ่ะ แซ่หลี่อ่ะแต่ชื่อหยงชินหยงชิน
หยงชิน
เออหยงชิน
หยงชิน
ถ้าแปลกลับมาเป็นแซ่บ้านเราก็คือแซ่ลิม
ก็เป็นชื่อในภาษาจีนและเรียนรู้กันในวันนี้ ส่วนพี่โบก็ได้เรียนรู้ way ของการอ่านแบบ Korean style
อืม
and Thai style ไปด้วย
อีรอน มัส
หยุด
<laughs> ก็ได้รู้ไงได้รู้จักน้องๆใหม่
จะได้รู้ไว้เผื่อใครเป็นเมนก็จะได้แบบอ่านถูก โอเค แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปรอดูคลิปเราที่ช่องพี่โบด้วยนะ
ๆใช่ค่ะตัดประมาณปีหน้า
ไม่เกินจริง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย